ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ผู้อาวุโสเม็ดยาได้จากไปอย่างฉับพลัน เฉินเซี่ยงจ้องมองภายในกระเป๋าเก็บของด้วยความงุนงง ภายในนั้นมีหลินจือไร้สีอันวิจิตรประณีตราวกับขุดถอนมันขึ้นมาจากแท่งผลึกโปร่งแสง ภายในหลินจือประกอบด้วยปราณวิญญาณของธาตุทั้งห้าซึ่งได้ผสานกันกลายเป็นปราณไร้สีที่คล้ายคลึงกับปราณจักรวาลของเฉินเซี่ยงอย่างที่สุดหญ้าห้าใบจะมีใบที่เป็นลักษณะเหมือนใบมีดที่มีสีต่างกันถึงห้าสี ลักษณะของพลังงานภายในของมันคล้ายคลึงกับหลินจือไร้สีและเมล็ดบัวห้าสีที่ผู้อาวุโสเม็ดยาเป็นคนเอามาให้ การกระทำของผู้อาวุโสเม็ดยาทำให้เฉินเซี่ยงซาบซึ้งเป็นอย่างมาก เขาตัดสินใจว่าหลังจากกลับไปยังนิกายยอดนักสู้แล้วเขาจะมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับนางถึงแม้นางจะเป็นสตรีลึกลับแต่เฉินเซี่ยงก็ค่อยๆประทับใจในตัวนางทีละน้อย เมื่อดวงตะวันทอแสงอาบไล้ผืนดิน นั่นคือสัญญาณของการเริ่มต้นการแข่งขันปรุงยาภายในเมืองดันเซี่ยง เฉินเซี่ยงเข้าร่วมการแข่งขันปรุงยาระดับสูงและยังเป็นผู้เข้าแข่งขันที่อายุเยาว์ที่สุด การเข้าร่วมการแข่งขันระดับสูงนี้ เข้าแข่งขันต้องเป็นนักปรุงยาระดับ 5 แล้วเท่านั้นในการแข่งขันปรุงยาระดับสูงมีผู้เข้าร่วมไม่มากนักแต่ผู้ที่เข้าชมกลับไม่เป็นเช่นนั้น มีผู้คนเข้าชมการแข่งขันปรุงยาระดับสูงมากมายนับไม่ถ้วนซึ่งพวกเขาได้ล้อมรอบเวทีการแข่งขันจนเต็มไปหมดแล้วในตอนนี้ ด้านบนเวทีการแข่งขันมีโต๊ะตั้งอยู่ทั้งหมด 30 ตัวซึ่งนั่นคือจำนวนผู้เข้าแข่งขัน ส่วนผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันปรุงยาระดับต่ำและกลางนั้นต่างมีมากกว่า100 คนซึ่งทำให้เวทีการแข่งขันของทั้งสองระดับนั้นใหญ่เป็นอย่างมาก มารดามันเถอะ น้องเฉินไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอทำไมข้าถึงไม่เห็นเขา เจ้าอ้วนกล่าวอย่างหงอยเหงาทั่วทั้งลานกว้างอัดแน่นไปด้วยผู้คนซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นทะเลมนุษย์ไปแล้ว การแข่งขันปรุงยาในครั้งนี้เป็นส่วนสุดท้ายของงานชุมนุมแห่งเถาหยวนซึ่งการที่ผู้คนจะมาชุมนุมกันอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากนั้นย่อมไม่นับว่าแปลกวินเสี่ยวเตาชูเหวยหลงพี่น้องตระกูลเหลย และเหลียนหมิงตงเองก็อยู่ที่นี่ พวกเขาเบียดเสียดเข้าไปในฝูงชนก่อนจะหยุดยืนดูเวทีการแข่งขันระดับกลาง ยามนี้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันได้ขึ้นไปบนเวทีกันหมดแล้วเพียงแต่พวกเขายังไม่พบเฉินเซี่ยง เหยาไห่เฉิงและหวู่เชี่ยนเชี่ยนต่างยืนอยู่ในเวทีการแข่งขันระดับกลาง ด้วยที่อายุยาว งดงามราวกับล่มเมือง ทำให้นักปรุงยาหญิงเช่นหวู่เชี่ยนเชี่ยนดึงดูดสายตาของผู้คนได้มากมาย นักปรุงยาที่เป็นสตรีนับว่าหายากเป็นอย่างยิ่งแต่ถึงอย่างนั้นพวกนางก็โดดเด่นอย่างที่สุดเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นประมุขแห่งดานเซี่ยงเถาหยวนและผู้อาวุโสเม็ดยาแห่งนิกายยอดนักสู้ ทั้งสองนางล้วนเป็นนักปรุงยาหญิงทั้งยังเป็นนักปรุงยาที่โดดเด่นที่สุดในเฉินหวู่แผ่นดินใหญ่ไอ้พวกโง่รีบหันไปดูที่เวทีการแข่งขันระดับสูงนู่นเจ้าเฉินเซี่ยงอยู่ตรงนั้นเห่าตงชิงตะโกนขึ้น เสียงของเขาดังทำให้ทั้งกลุ่มของวินเสี่ยวเตาและคนอื่นๆได้ยินไปด้วยจนทำให้พวกเขาหันมองไปยังเวทีการแข่งขันระดับสูงพร้อมๆกันทันใดนั้นรูปร่างสูงใหญ่กำยำของเฉินเซี่ยงก็ต้องตาผู้คน กลายเป็นว่าเฉินเซี่ยงยืนอยู่บนเวทีการแข่งขันระดับสูงจริงๆข่าวคราวเช่นนี้แพร่จาก1ไป10จาก10ไป100และกระจายต่อไปอย่างรวดเร็วจนทำให้ทั่วทั้งลานกว้างกึกก้องไปเสียงโห่ร้อง เสียงอุทานด้วยความตกใจของแต่ละคนดังก้องเพราะเฉินเซี่ยงกำลังยืนอยู่บนเวทีการแข่งขันระดับสูงหรือกล่าวง่ายๆนั่นคือเฉินเซี่ยงได้เป็นนักปรุงยาระดับ5แล้ว ด้วยอายุเพียงเท่านี้กลับเป็นนักปรุงยาระดับ5เรื่องนี้ทำให้หวินเสี่ยวเตาและกลุ่มตกใจอย่างที่สุดข้านับถือเจ้าหนุ่มนั่นจริงๆแต่เขากลับไม่ฉลาดที่ทำเช่นนั้น ถูกแล้วดูเหมือนเขาเพิ่งจะเป็นนักปรุงยาระดับ5บนเวทีการแข่งขันนั้นล้วนมีทั้งนักปรุงยาระดับ5และ6ตัวเขาเพิ่งจะเป็นนักปรุงยาระดับ5นั่นย่อมเสียเปรียบเป็นอย่างมาก นักปรุงยาคนอื่นๆล้วนเป็นผู้มีชื่อเสียงมานานหลายปีเขายังเด็กเกินไปจริงๆ ฮ่าฮ่าผู้เข้าร่วมการแข่งขันระดับสูงล้วนหัวเราะเยาะในหมู่พวกเขากลับมีผู้เข้าร่วมอยู่หนึ่งคนที่ไร้ความสามารถ เมื่อได้ยินคำกล่าวของเหล่าผู้คนที่ด้านข้างวินเสี่ยวเตาและกลุ่มต่างเข้าใจเรื่องนั้นดี นับเป็นเรื่องเสียเปรียบยิ่งที่เฉินเซี่ยงเข้าร่วมการแข่งขันปรุงยาระดับสูงทั้งพวกเขายังแอบด่าทอเฉินเซี่ยงว่าบ้าบิ่นเกินไปแล้วแววตาแปลกๆประกายขึ้นในดวงตาของหวูเชี่ยนเชี่ยน นางจ้องมองเฉินเซี่ยงพลางแอบถอนหายใจแต่เดิมนางเชื่อว่านางจะสามารถแข่งขันกับเฉินเซี่ยงได้ในเวทีแห่งนี้แต่นางยังคงตามหลังเขาอยู่หนึ่งก้าวเหยาไห่เฉิงเองก็ถอนหายใจเช่นเดียวกัน เขาคาดไม่ถึงว่าอาจารย์ตัวน้อยของเขาจะพัฒนาได้น่ากลัวขนาดนี้จนกระทั่งจู่ๆเขาก็ทะยานขึ้นไปสู่นักปรุงยาระดับ5 เหลียนฉางอวินเองก็อยู่ที่นี่เช่นเดียวกันถึงแม้ว่ามันจะได้รับบาดเจ็บเพราะเฉินเซี่ยงแต่มันก็ไม่ได้หนักหนามากนักบิดาของมันเป็นถึงประมุขเกาะบงกชทั้งยังไม่ขาดแคลนเม็ดยามากมาย ด้วยเวลาอีกเพียงไม่กี่วันมันย่อมหายดีเมื่อมันได้เห็นสาวงามอย่างหวูเชี่ยนเชี่ยนที่เอาแต่จ้องมองเฉินเซี่ยงที่อยู่ห่างออกไปด้วยความนับถือมันยิ่งอิจฉาเฉินเซี่ยงมากขึ้นกระทั่งแอบแค่นเสียงเย็นชาอยู่ในใจ ไม่นานก่อนหน้านี้ในนิกายยอดนักสู้ได้มีข่าวลือว่าเฉินเซี่ยงและหวูเชี่ยนเชี่ยนเป็นคู่รักกันใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเฉินเซี่ยงย่อมทราบเรื่องนี้ เหลียนฉางอวินคิดพลางกำหมัดแน่นมันแทบอดที่จะเข้าไปทุบหัวเฉินเซี่ยงไม่ได้ในที่สุดวินเสี่ยวเตาและพวกก็พบที่ที่สามารถดูได้ทั้งเวทีการแข่งขันระดับกลางและสูงได้พร้อมๆกัน เมื่อเวลามาถึงฮูหยินหลี่ก็ปรากฏตัวขึ้นที่เวทีการแข่งขันระดับสูงเพื่อประกาศการแข่งขันในรอบแรกเพลิงนับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักปรุงยา ดังนั้นการแข่งขันในรอบแรกนี้คือการแข่งขันเพลิงเพื่อดูว่าเพลิงของผู้ใดน่าเกรงขามมากกว่ากันและผู้ใดสามารถควบคุมเพลิงได้ดีกว่ากัน ขณะที่ฮูหยินหลี่กล่าวก็มีผู้คนจำนวนหนึ่งเดินขึ้นไปบนเวทีก่อนจะวางเทียนไขขนาดเท่าครึ่งขามนุษย์ลงบนโต๊ะที่อยู่เบื้องหน้าของผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน เทียนที่อยู่เบื้องหน้าพวกท่านจะมีชิ้นน้ำแข็งสีแดงขนาดเท่ากับเมล็ดข้าวอยู่พวกท่านต้องหลอมละลายเทียนเพื่อนำเอาชิ้นน้ำแข็งเหล่านั้นมาใส่ในกล่องน้ำแข็งที่อยู่ข้างท่าน ในเทียนแต่ละเล่มจะมีชิ้นน้ำแข็งอยู่ทั้งหมด100ชิ้นเมื่อหมดเวลาการแข่งขันผู้ใดที่ชิ้นน้ำแข็งน้อยที่สุดจะถูกคัดออกเฉินเซี่ยงแผ่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เพื่อวิเคราะห์เทียนที่อยู่เบื้องหน้าอย่างถี่ถ้วน ภายในนั้นมีชิ้นน้ำแข็งที่พิเศษอยู่จริงแต่หากเป็นสภาพการทั่วๆไปย่อมเป็นการยากที่จะหลอมมันยิ่งเมื่อชิ้นน้ำแข็งเหล่านั้นถูกเพลิงมันก็จะระเหยไปในทันที แต่ละรอบของการแข่งขันระดับสูงจะมีผู้เข้าร่วมถูกคัดออกครั้งละ5คนการแข่งขันระดับกลางจะถูกคัดออกครั้ง15คนส่วนการแข่งขันระดับต่ำจะถูกคัดออกครั้งละ20คน สิ่งที่เฉินเซี่ยงมั่นใจได้ก็คือแม้จะมีการแข่งขันมากมายหลายรอบขนาดไหนรอบแรกย่อมเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาการแข่งขันยังไม่เริ่มต้นซึ่งช่วงนี้ต่างให้ผู้เข้าแข่งขันได้เตรียมตัว เฉินเซี่ยงมองไปยังผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆคืนก่อนผู้อาวุโสเม็ดยาได้ให้ข้อมูลของผู้เข้าร่วมแข่งขันกับเขาแล้วเหล่าผู้เข้าแข่งขันล้วนเป็นผู้ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในเฉินหวู่แผ่นดินใหญ่ มีหมู่ผู้เข้าแข่งขันนักปรุงยาจากดันเซี่ยงเถาหยวนและเกาะบงกชนับได้กว่าครึ่งนักปรุงยาจากดันเซี่ยงเถาหยวนมีทั้งหมด8คนขณะที่นักปรุงยาจากเกาะบงกชนั้นมีทั้งหมด7คนส่วนนักปรุงยาคนอื่นๆมีบ้างที่มาจากนิกายนักสู้แท้จริง นิกายเช่าหูและนิกายกระบี่ลึกล้ำพวกเขาต่างเป็นนักปรุงยาระดับ6กันทั้งสิ้นเมื่อได้ดูข้อมูลของคนเหล่านั้นไปแล้วเฉินเซี่ยงจึงตระหนักได้ว่าเขาเป็นนักปรุงยาระดับ5เพียงคนเดียวบนเวทีแห่งนี้อีกอย่างยังเป็นนักปรุงยาระดับ5ขั้นต่ำด้วย นั่นทำให้เขาทราบถึงเหตุผลที่คนเหล่านั้นไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาเพราะนักปรุงยาระดับ6นั้นย่อมไม่เกรงกลัวนักปรุงยาระดับ5เฉินเซี่ยงมองไปยังนักปรุงยาที่ไร้ชื่อเสียง ตามข้อมูลที่เขาทราบมาเป็นทะเลนิรันดร์ที่ส่งคนเหล่านี้มาบัดนี้ย่อมสมควรแก่เวลาแข่งขันแล้วข้าขอประกาศว่าการแข่งขันเริ่มได้ฮูยืนหลี่ตะโกนขึ้นทำให้ทั่วทั้งลานกว้างเงียบลง ผู้ชมทุกคนต่างตั้งใจชมเหล่านักปรุงยาที่อยู่บนเวที สำหรับผู้รับชมแล้วเหล่านักปรุงยาพวกนี้ล้วนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้พวกเขากลับมีโอกาสได้ชื่นชมอย่างใกล้ชิด พวกเขาทั้งตื่นเต้นและดีใจ รอบแรกของการแข่งขันกล่าวได้ว่ายากแต่ไม่ยากง่ายแต่ไม่ง่ายเพราะไม่เพียงจะเป็นการทดสอบเพลิงเท่านั้นแต่ยังเป็นการทดสอบสัมผัสศักดิ์สิทธิ์และการควบคุมเพลิงในเวลาเดียวกันด้วย เมื่อเหล่านักปรุงยาปลดปล่อยเพลิงออกมาพวกเขาต่างตระหนักได้ว่าเทียนที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่ธรรมดามันไม่ได้ถูกหลอมเหลวได้ง่ายนักแต่หากพวกเขาเพิ่มอุณหภูมิของเพลิงมากจนเกินไป พวกเขาก็กังวลว่ามันจะกระทบกับชิ้นน้ำแข็งที่ละเอียดอ่อนเหล่านั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้เข้าแข่งขันต่างปวดหัว พวกเขาไม่สามารถหลอมเทียนได้อย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่สามารถหยุดใช้เพลิงได้เช่นกันเพราะมันจะทำให้พวกเขาถูกคัดออกจะมีเพียงแต่ผู้ที่มั่นใจในเพลิงและสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของตนเท่านั้นที่กล้าหลอมเทียน เฉินเซี่ยงเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเพลิงของเฉินเซี่ยงรุนแรงที่สุดเหล่าผู้คนที่สัมผัสกับความร้อนของเพลิงต่างเหงื่อพรั่งพรูด้วยวิธีบ้าระห่ำอย่างที่เฉินเซี่ยงกำลังทำเขาไม่กลัวว่ามันจะไปเผาชิ้นน้ำแข็งที่อยู่ภายในเทียนเลยหรือ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ